โครงการเพิ่มศักยภาพการปลูกหม่อนเลี้ยงไหม เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน ไหมพันล้านแก้จนคนสุรินทร์ เมืองเกษตรอินทรีย์ ศูนย์เศรษฐกิจชายแดน ท่องเที่ยววิถีสุรินทร์ ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี นั่นคือเป้าหมายในการพัฒนาจังหวัด ตามแผนพัฒนาจังหวัดสุรินทร์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ประเด็นการพัฒนาที่ ห้า การยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน และความมั่นคงปลอดภัย ได้กำหนดเป้าหมายในการพัฒนาและยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนตามเกณฑ์ขั้นพื้นฐาน จังหวัดสุรินทร์ เป็นจังหวัดที่ถือได้ว่าเป็นแหล่งผลิตผ้าไหมและผ้าพื้นเมืองที่มีชื่อเสียงระดับประเทศ เป็นที่ยอมรับทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ มีหมู่บ้านทอผ้าไหมกว่า หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบหก หมู่บ้าน คิดเป็นร้อยละ หกสิบเจ็ดจุดเก้าห้า ของหมู่บ้านทั้งหมด โดยมีมูลค่าจากการจำหน่ายไหมและผลิตภัณฑ์จากไหม ย้อนหลัง สาม ปี ไม่ต่ำกว่าปีละ หนึ่งพัน ล้านบาท แต่เนื่องจากปริมาณเส้นไหมภายในจังหวัดมีไม่เพียงพอต่อความต้องการ จึงมีการสั่งซื้อเส้นไหมจากภายนอกจังหวัด มีมูลค่าไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน ล้านบาทต่อปี นายพิจิตร บุญทัน ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ ได้ตระหนักถึงมูลค่าของการสั่งซื้อเส้นไหมจากภายนอกของผู้ประกอบการจังหวัดสุรินทร์ จึงได้กำหนดนโยบาย ภายใต้แนวคิด ไหมพันล้านแก้จนคนสุรินทร์ และขับเคลื่อนผ่านโครงการเพิ่มศักยภาพการปลูกหม่อนเลี้ยงไหม เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน ที่มีรูปแบบการดำเนินงาน ซ่อม เสริม สร้าง ประกอบด้วย ซ่อม คือซ่อมแซมปรับปรุงพื้นที่ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมแปลงเดิมให้มีสภาพสมบูรณ์ เสริม คือพัฒนาพื้นที่เดิมที่มีอยู่แล้วให้ดีขึ้น สร้าง คือการสร้างพื้นที่ใหม่สำหรับการปลูกหม่อนเลี้ยงไหม โดยผลักดันให้เกิดศูนย์เรียนรู้ต้นแบบการปลูกหม่อนเลี้ยงไหม ระดับจังหวัด อำเภอ ตำบล และระดับขยายผล เพื่อเป็นพื้นที่ต้นแบบในการขับเคลื่อนกระบวนการผลิตไหม ตั้งแต่ต้นน้ำ กลางน้ำ และปลายน้ำ หนุนเสริมการประกอบอาชีพทอผ้าไหมของคนสุรินทร์ให้มีศักยภาพ ลดต้นทุนการผลิต ส่งเสริมให้คนในชุมชนมีแนวคิดหันมาปลูกหม่อนและเลี้ยงไหมเอง ใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นแบบดั้งเดิม เพื่อให้ได้เส้นไหมแบบธรรมชาติ ลดการสั่งซื้อไหมจากภายนอก เกิดการสร้างงานสร้างรายได้ให้กับชุมชน โดยกำหนดเป้าหมายในการดำเนินงานโครงการจำนวน สองร้อย แปลง ห้าร้อย ไร่ ภายใต้กลไกการทำงาน สาม ห้า เจ็ด ตามกระบวนการขับเคลื่อนโครงการใน สิบ ขั้นตอน และมีผลการดำเนินงานถึงกระบวนการที่ เก้า ดังนี้ หนึ่ง สำรวจปัญหาความต้องการ จัดเก็บข้อมูลและสภาพความพร้อมเชิงพื้นที่ โดยกำหนดเครื่องมือชี้วัดในการประเมินศักยภาพพื้นที่ สอง สร้างกระแส ประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้และความตระหนักแก่หน่วยงานภาคีและพื้นที่เป้าหมาย สาม แต่งตั้งคณะทำงานขับเคลื่อนโครงการเพิ่มศักยภาพการปลูกหม่อนเลี้ยงไหม เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน ไหมพันล้านแก้จนคนสุรินทร์ โดยมีเจ้าอาวาสวัดป่าอาเจียง ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดสุรินทร์ และอาจารย์วีรธรรมตระกูลเงินไทยเป็นที่ปรึกษา มีเลขานุการร่วมจากเจ็ดหน่วยงาน ประกอบด้วย ปลัดจังหวัดสุรินทร์ ท้องถิ่นจังหวัดสุรินทร์ เกษตรจังหวัดสุรินทร์ พัฒนาการจังหวัดสุรินทร์ ผู้อำนวยการศูนย์หม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสุรินทร์ โยธาธิการและผังเมืองจังหวัดสุรินทร์ และพลังงานจังหวัดสุรินทร์ สี่ ประชุมคณะทำงานภาคีเครือข่าย เพื่อสร้างการรับรู้ ความตระหนัก และรับทราบการขับเคลื่อนโครงการ ห้า สำรวจวิเคราะห์ข้อมูลพื้นที่แปลงในสามรูปแบบ ซ่อม เสริม สร้าง และนำเสนอต่อที่ประชุม เพื่อกำหนดและคัดเลือกพื้นที่ดำเนินการ ตลอดจนคัดเลือกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมสนับสนุนการขับเคลื่อน หก วางแผนออกแบบ กำหนดแผนงานโครงการพัฒนาพื้นที่แปลง เจ็ด จัดกิจกรรม Kick Off พื้นที่ศูนย์เรียนรู้ต้นแบบการปลูกหม่อนเลี้ยงไหม และจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู โดยกำหนดพื้นที่บ้านตะเคียน หมู่ที่ สิบสี่ ตำบลสวาย อำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ เป็นพื้นที่ศูนย์เรียนรู้ต้นแบบการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมระดับจังหวัด พื้นที่จำนวน สิบ ไร่ และจัดกิจกรรม Kick Off เพื่อประกาศเป็นวาระจังหวัด และสร้างการรับรู้การดำเนินโครงการ แปด ขับเคลื่อนพัฒนาพื้นที่แปลงตามแผนงาน โครงการ และความต้องการของแปลง ระดับต้นน้ำ กลางน้ำ ปลายน้ำ โดยมีผลความก้าวหน้าในการปลูกหม่อน ณ พื้นที่ศูนย์เรียนรู้แปลงต้นแบบ ภายใต้การสนับสนุนต้นพันธุ์หม่อนจากศูนย์หม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสุรินทร์ ซึ่งได้ส่งต้นพันธุ์หม่อนสนับสนุนแปลงศูนย์เรียนรู้การปลูกหม่อนเลี้ยงไหมที่เข้าร่วมโครงการแล้ว หนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ต้น จากเป้าหมาย สองแสนหกหมื่นเก้าพัน ต้น คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบสามจุดหนึ่งสี่ โดยมีพันธุ์ที่ใช้ในการปลูกได้แก่ พันธุ์บรหกศูนย์ พันธุ์สกลนคร และพันธุ์เชียงใหม่ โดยมีการปลูกหม่อนในพื้นที่ศูนย์เรียนรู้การปลูกหม่อนเลี้ยงไหม จำนวน สองร้อยห้าสิบสี่ แปลง สี่ร้อยห้าสิบเก้า ไร่ เก้า จัดทำใบประกาศเกียรติคุณให้หน่วยงานเลขานุการร่วมโครงการ และระดับอำเภอที่ร่วมขับเคลื่อนการดำเนินงาน จำนวน ยี่สิบเก้า หน่วยงาน นอกจากนี้ยังมีภาคเอกชนที่สนับสนุนการขับเคลื่อนโครงการ ได้แก่ บริษัทประชารัฐรักสามัคคีสุรินทร์ วิสาหกิจเพื่อสังคม จำกัด สนับสนุนด้านการตลาด ในการรับซื้อใบหม่อน สนับสนุนพื้นที่แปลงปลูกหม่อนจำนวนหนึ่งแปลง บริษัทน้ำมันรำข้าวสุรินทร์ จำกัด สนับสนุนวัสดุปรับปรุงดิน แกลบดำ จำนวน สี่ สี่หมื่นห้าร้อยสี่สิบ กิโลกรัม และจากการร่วมมือของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ส่งผลให้โครงการเพิ่มศักยภาพการปลูกหม่อนเลี้ยงไหม เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน ไหมพันล้านแก้จนคนสุรินทร์ บรรลุเป้าหมายการพัฒนาเชิงนโยบาย เชิงภารกิจ และเชิงพื้นที่